วันนี้เซลล์พี่ท็อปนะครับจะมารีวิวเจ้า MU เครื่องยนต์ 2.2 RS คันนี้นะครับ ให้ลูกค้าทางบ้านได้ดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับผมนี่ครับเริ่มจากด้านหน้านะครับนี่จะเป็นไฟ LED ด้วยนะครับแบบนี้เลย เป็นไฟแบบปรับสูงต่ำอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็สามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้นะครับ ถัดมาด้านนี้นะครับจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะเป็น LED ด้วยนะครับผมก็จะให้ความสว่างนะครับเวลา กลางคืนนะครับเปิดตัวนี้ช่วยได้เลยนี่ ถัดมาตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับพวก ADAS นะครับจะใช้งานควบคู่กับกล้องที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ นี่ จะ ADAS นะครับก็จะมีช่วยหยุดรถกระทันหันด้วยนะครับสำหรับเวลาที่มีอะไรตัดหน้านะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้เลยด้านข้างนะครับกระจกข้างสีดำในรุ่น RS นะครับ จะสีคนละสีกับตัวถังนี่ มีกล้อง 360 องศาให้ด้วยนะนี่ครับ จะฉายเวลาแสดงผลนะครับไม่ว่าจะเข้าเกียร์ถอยหลังเราก็จะมองเห็นรอบคันนะครับว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างๆหรือเปล่านะครับถัดมาด้านแก้มข้างนะครับก็จะมีสัญลักษณ์บ่งบอกเลยนะครับว่าเป็น RS นะครับตัวนี้เลย ลูกค้าชอบมากนะครับโลโก้ตัวนี้นี่ และด้านนี้นะครับเป็นคิ้วล้อนะครับสีดำสวยงามตัดกับตัวแก้มรถสีเทานะครับจะเข้ากันเลยนะครับสำหรับรุ่น RS ก็จะมีสีเทา สีดำแล้วก็สีขาวมุกนะครับผม3สีเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นนี้ ถัดมาด้านนี้นะครับ จะเป็นล้อนะครับขอบ 20 ก้าน Y นะครับ สังเกตสัญลักษณ์นะครับผมจะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยถ้า RS เลยครับจะ เป็นสีเขียวเลมอนแบบนี้นะนี่ครับ ล้อ 20 นิ้วนะครับมาพร้อมกับยาง 265 50 ขอบ 20 นะครับหรือ R20 นะครับผมตัวนี้จะเป็นยางของ Bridgestone ด้วยนะครับแต่ค่อนข้างที่จะหนึบแล้วก็เงียบด้วยนะ ด้านในนะครับจะเป็นโช้คแบบปีกนกนะครับ ปีกนกนี่เป็น coil spring นะครับจะให้ความนุ่มนวลนะครับก็ลูกค้าส่วนมากนะครับถ้าอยากโหลดใส่ล้อแต่งเนี่ยนะเปลี่ยนโช้คเนี่ยก็ จะไปจัดพวก Profender นะครับผมใช้งานได้ดีนะครับ นี่เลย ด้านหน้าประมาณนี้นะครับ นี่ กระจังก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่ครับ มีกล้องตรงนี้ให้ด้วยนะครับ นี่ เป็นกล้อง 360 องศานะครับ โลโก้ RS ชัดเจนสวยงามนะครับ นี่เลย ถัดมาด้านนี้นะครับจะเป็นที่ปัดน้ำฝน เกรดตัวท็อปที่ปัดน้ำฝนนี่นะจะมีที่ฉีดน้ำนะครับสำหรับฉีดน้ำกระจกบานหน้า นะครับจะไม่มีตัวที่ฉีดน้ำบนฝาโปร่งแบบนี้นะแบบตัวกระบะนะครับผมอันนี้จะเป็นฉีดน้ำตรงนี้เลยโอเค เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นฝาท้ายแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดให้ดูนะครับนี่เดี๋ยวเซลท็อปไปเปิดให้ดูถัดมาด้านท้ายนะครับนี่เลยฝาท้ายไฟฟ้านะครับ กดปุ่มหนึ่งทีนะครับหรือจะกดที่รีโมทก็ได้นะครับ นี่ ก็จะขึ้นเลยนะครับ เบาะหลังเนี่ยครับสามารถปรับได้3ระดับนะครับผมกดตรงนี้นะครับก็สามารถโยกไปได้นะครับอันนี้1ระดับ นะ กดนี้ก็2ระดับครับ3ระดับนี่ หรือจะชันๆแบบนี้ก็ได้เพื่อ เอาไว้วางของนะครับหรือจะพับราบก็ได้นะครับ ดึงเชือกให้สุดนะครับแล้วก็พับราบไปได้เลยนี่นะครับดู นี่นะครับ พื้นที่จะกว้างขวางนะครับสำหรับวางถุงก๊อฟ ได้เลยนะครับหรือส่งของนะครับก็ใช้รุ่นนี้นะครับบรรทุกได้นะ นี่ถัดมานะครับตรงนี้เป็นที่เก็บสัมภาระอีกนะครับ มีที่ชาร์จ นี่ด้วยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็สามารถเปิดไฟได้ด้วยนะครับ ที่ชาร์จ USB เชื่อม ด้านนี้นะครับก็จะเป็น ที่เก็บประแจแม่แรงนะครับ นี่ ของเราจะเก็บให้มิดชิดนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ไม่ขวางไม่เกะกะนะครับ โอเค เวลาปิดนะครับกดตรงนี้หนึ่งที นะครับ ก็จะค่อยๆลงได้เลย ด้านหลังนะครับตัว RS ก็จะมีสเกิร์ตมาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์ นี่นะ โลโก้ RS ชัดเจนนะครับสวยงาม ไฟท้ายก็ LED หมดเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะดูทันสมัยนะครับ เพราะตอนนี้ไฟท้ายแนวยาวๆแบบนี้นะครับ กำลังเป็นที่นิยมเลยครับ จะคล้ายๆรถไฟฟ้าเลยไฟท้ายแนวนี้ ครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันครับ มาถึงด้านในนะครับสำหรับเจ้า mu RS เอกลักษณ์ก็คืออย่างที่บอกนะครับสีเขียวนี่เลยเขียวเลมอนแบบนี้นะแล้วก็เบาะหนังนะครับจะเป็นเบาะคูลแม็กนะครับไม่อมความร้อนนะครับนั่งแล้วเย็นสบายนุ่มด้วยนะครับผม หนังจะเป็นหนังนัปป้านะนี่ครับค่อนข้างที่จะ สวยงามเลยลูกค้าชอบมากนะครับเดินด้าย fishing สีเขียวนะครับ นี่ทั้งที่นั่งและที่พิงเลยนะครับ ภายในจะเป็นสีดำทั้งผ้าหลังคาแล้วก็ จอคอนโซลทุกอย่างเป็นสีดำหมดนะครับ คันนี้ข้อดีของ mu RS ด้วยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้ว แล้วก็วงเลี้ยวแคบมากนะครับ วงเลี้ยวแคบมากเลยนะครับ จับคู่กับจอมัลติฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับ Air Auto นะครับ นี่เลย ถัดมาจะเป็นที่เสียบ USB Type C นะครับ แล้วก็หัวเกียร์นี่ก็จะเป็นด้ายเขียวนะครับ หัวเกียร์หนังด้ายสีเขียวนะครับ พร้อมกับเจ้าเบรกมือไฟฟ้านะครับ ค่อนข้างจะทันสมัยมากเลยนะครับ นี่เป็นรุ่นเบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ mu-x กันทุกรุ่นนะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้าหมดเลย ปุ่ม Auto Hold นะครับ มีให้หมดนะครับ Traction Control มีให้นะ นี่แล้วก็พวกตัวนี่นะครับการลื่นไถลนะครับ มีให้หมดเลยนะครับ นี่ถัดมาด้านขวานะครับพวงมาลัยจะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ สามารถใช้งานง่ายนะครับ เปิดโหมดก็กดตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็ล็อกความเร็วได้เลยนะครับ ว่าเราจะให้รถวิ่งความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ รักษาระยะรถคันหน้าเท่าไหร่นะครับ ถัดมาด้านซ้ายก็จะเป็นปุ่มมัลติมีเดียนะครับ สามารถรับโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธกดรับกดวางสาย ปรับเพลงเบาเพลงเร่งเสียงนะครับทำได้หมดเลยนะครับ นี่เลย ถัดมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่เลยครับ เฉพาะตัว RS เท่านั้นเลย มี Paddle Shift นะครับ ตรงนี้นี่จะมี Paddle Shift มาด้วยนะ โอเคเดี๋ยวช่างภาพมาดูที่ด้านข้างนะครับ ครับ จะเป็นปุ่มเปิดแอร์นะครับ control ถ้าข้างหลังเราไม่เย็นนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ เราสามารถ control แอร์จากปุ่มเพดานด้านหลังให้ดูได้เลยนะครับ นี่ทางนี้นี่สามารถบังคับแอร์จากด้านหลังได้ด้วยนะ จะเบาจะเร่งได้หมดเลยนะครับ เบาะหนังเราก็ให้มานี่นะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงได้นะครับ 8 ทิศทางเลยนะครับ แผงประตูด้านข้างนะครับ เป็นที่ควบคุมของกระจกนะครับ ตัวนี้ปุ่มล็อกกระจกนะครับ และตรงนี้สามารถพับกระจกไฟฟ้าได้นะครับเราลงจากรถแล้วก็พับกระจกข้างเลย อันนี้ปรับเลนนะครับ ซ้ายขวานะครับ นี่เลย มาพร้อมกับ Ambient Light นะครับ สีแดงนะครับ ข้างๆนะครับ แผงประตูเนี่ยครับ ตรงนี้เป็น hard นะ ตรงนี้เป็น hard ตรงนี้เป็น soft นะครับ ก็จะเป็น soft ตรงนี้จะเป็นหุ้มหนังสีดำนะครับ เดินด้าย finishing สีเขียวนะ สวยๆนะครับ ตัวนี้ โอเค เบาะหนังเราก็สามารถปรับไฟฟ้านะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ เอนได้นี่นะครับ นี่ใครชอบพนักขาสูงๆนะครับ ก็ สามารถเอาขึ้นเอาลงได้หมดเลย ถัดมาด้านนี้นะครับ นี่เป็นกระจกมองข้างมองหลังนะครับขอโทษทีอันนี้กระจกมองหลังนะ สามารถตัดแสงได้อัตโนมัตินะครับ กระจกตัดแสงได้ แล้วก็เป็นหน้าจอ ADAS อยู่ตรงนี้นะ เป็นเลนส์กล้องอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับที่กล่องใส่แว่นตานะครับ อันนี้เปิดไฟนี่นะครับ สว่างสวย นะครับ คุมโทนด้วยสีดำนะครับ ก็จะสวยหมดเลยแบบนี้ นี่นะครับ เก๊ะเป็นแบบนี้นะ โอเค ฟังก์ชันค่อนข้างครบนะครับผม ฝั่งซ้ายนะครับ มีพวงมาลัย ขอโทษนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะ แอร์แบ็กคู่นะครับ ฝั่งขวาก็มีด้วยนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับ ถ้าสนใจ รถ Isuzu mu-X นะครับ เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้กับทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Active Elegant Ultimate หรือ RS นะครับผม จัดให้สวยๆได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะชุดแต่งส่วนลดนะครับ ไฟแนนซ์ผ่านง่ายนะครับ ติดต่อเซฟิท็อปได้เลยครับ อยู่ศูนย์เฮียซ้งนะครับ สายเอเชียอยุธยา